โหย่งเหิง ยาน้ำสมุนไพร เป็นยาแผนโบราณ ประกอบด้วยพืชสมุนไพรจีน ถ้าพูดถึงขั้นตอนการผลิตที่ได้มาซึ่งโหย่งเหิงยาน้ำสมุนไพรสักขวดนั้น คุณรู้หรือไม่ว่าพวกเราใส่ใจกันมากน้อยเพียงใด ภายใต้จุดประสงค์สำคัญข้อหนึ่งของเรา โหย่งเหิง คือมาตรฐานในการผลิตโหย่งเหิง ยาน้ำสมุนไพรต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ตลอดทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การแต่งกายของพนักงานและการทำความสะอาด เราคัดเลือกสมุนไพรตามสูตรตำรับยาที่ขึ้นทะเบียนวัตถุดิบต่างๆ จัดเก็บไว้ในห้องเก็บวัตถุดิบ การสกัดตัวยาโดยการใช้แอลกอฮอล์และน้ำ ในการสกัดตัวยาเรามีถังบ่มยา ในการสกัดตัวยาใช้แอลกอฮอล์และน้ำเป็นตัวทำละลาย เมื่อให้แอลกอฮอล์และน้ำแอลกอฮอล์และน้ำสกัดจากสมุนไพรกรองเอากากและตะกอนออก โดยผ่านเครื่องกรองก่อนจะส่งไปยังเครื่องอีวาปอเตอร์เพื่อระเหยน้ำและแอลกอฮอล์ออกบางส่วน ขั้นตอนสุดท้ายคือการปรุงส่วนผสมต่างๆ ให้ได้ตามสูตรตำรับก่อนจะบรรจุลงขวดเพื่อส่งจำหน่าย โหย่งเหิง ยาน้ำสมุนไพรได้รับการขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข โหย่งเหิง ยาน้ำสมุนไพร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา